นี้พาคุณผู้ชมไปดูต้นนี้ดีกว่าต้นมะม่วงเขาบอกมันออกดอกแปลกๆคล้ายๆกับหงอนไก่อ่ะเอ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงไปดูกัน เนี่ยค่ะ
เฮ้ย
คุณคะ
เฮ้ย
มันยังไงคะ
ต้นมะม่วงเหรอ
ยังไงล่ะ
ตกลงมันต้นหงอนไก่หรือต้นมะม่วงกันแน่
เดี๋ยวก่อนเอาดีๆเอาดีๆคุณชิสา
อ่ะก็ค่อยๆดูเขาบอกว่าเนี่ยมันแปลกจริงๆมันเป็นช่อของดอกมะม่วงเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
เหรอ อ๋อเหรอ โอ้
เราซูมให้ดูใกล้ๆเห็นอย่างนี้ก็นึกว่าต้นหงอนไก่ใช่ไหม
ก็จริง
แต่ด้านซ้ายดอกมะม่วง
นั่นแหละเทียบกันอย่างนี้ให้เห็นเลยว่ามันเกิดจากต้นเดียวกันลักษณะมันแปลกแล้วขนาดมันก็ใหญ่พอสมควรประมาณสักฝ่ามือค่ะ
ครับ
ซึ่งต้นมะม่วงต้นนี้นะปลูกเอาไว้ในบริเวณบ้านพักเลขที่93หมู่6บ้านเขาสลักใดอำเภอทรัพย์สมอทอด อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ที่ตำบลทรัพย์สมอทอดนะอำเภอ
โอ้
ค่ะ
ครับ
บึงสามพันนะคะเจ้าของบ้านบอกอู้นี่มะม่วงสวยๆแบบนี้มันมาจากต้นนี้แหละค่ะซึ่งต้นนี้มันแปลกปลูกมา7 ปีแล้วอะแต่ว่าเพิ่งจะเคยเห็นช่อดอกมะม่วงมันออกมาลักษณะเหมือนหงอนไก่
อืม
เจ้าของบ้านก็คือคุณคำปารังนางรองอายุ62 ปีนี่แหละก็เลยคิดว่าสิ่งที่ดอกมะม่วงมันออกมาแปลกๆแบบนี้น่าจะให้โชคลาภล่ะ
อืม
หลังจากนั้นนะคะก็ปีนขึ้นไปปีนขึ้นต้นมะม่วงเอาแป้งไปโรยอย่างนี้เลย
อืม
อืม
กะว่าจะทำคล้ายๆกับ ต้นกล้วยอะเอาไปทาแล้วมันจะเห็นใช่ไหมเราไม่แค่นั้นหรอกจุดธูปบอกกล่าวด้วย
อา ครับ
เผื่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีรุกขเทวดาปกปักรักษาอยู่แล้วไม่ใช่แค่ตรงก้านของช่อมะม่วง
นะ
อืม
ไอ้ตรงตออะไรต่างๆอ่ะป้ายได้ตรงไหนก็ป้ายไป
อา โอ้ป้ายตรงนี้เลย
ปาดเลยปาด
แล้วก็ถูๆไถๆลูบๆหน่อยนะคะแล้วมาช่วยกันส่องมาช่วยกันดูมาช่วยกันวิเคราะห์แล้วใครมาช่วยเพื่อนบ้าน
อืม เอาเพื่อนบ้าน
คุณเทียนนาพี
นี่
มาช่วยส่องแล้วบอกด้วยว่าตั้งแต่เกิดมาจนอายุ63เนี่ยนะเพิ่งจะเคยเห็นช่อดอกมะม่วงออกมาประหลาดแบบดอกหงอนไก่
ครับ
ยิ้มใหญ่เลยบอก
เฮ้
ยิ้มเลย
ไอ้โจกแน่ๆเลย
เออ
แต่ว่าดิฉันว่าน่าจะเป็น กาฝาก
กาฝากเหรอ
การมันมาฝากทำไมคะ
ใช่คือปกติเนี่ยต้นมะม่วงใหญ่ๆมันจะมีกาฝากมาเกาะ
อ๋อหมายถึงพวกพืชที่มันมาเกาะอิงอาศัย
ใช่ เพราะว่าที่บ้านอ่ะเคยมีต้นมะม่วงแล้วมันมีกาฝากมาติดไง
หรอ
เออก็
แล้วมันก็จะออกมาเป็น
อ๋อเหรอ
เป็น
ต้นไม้ที่มันมาติด
โอ
เอาถ้าฝากก็ต้องมีดอกออกมาก็ถูกแล้ว
้
ก็ใช่ไงก็ต้องมีดอก
ฝากยังไงมันก็ต้องมีดอกก็แล้วแต่ว่าจะคิดดอกเท่าไร
แล้วดอก เยอะไหมอ่ะ
จะถอนหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงแต่หมดตลอดเลย
ใช่ไหมล่ะ
ถอนออกหมดบัญชีตลอดเลย
<laughs> โถ
ไม่
แล้วแต่ความเชื่อก็แล้วกัน
ไม่ทันได้ถึงรอบไม่ทันได้ถึงรอบตามกฎเกณฑ์
ค่ะ
ไม่ทันได้ดอก
<laughs>
ไปซะก่อน มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อแหละแต่ถ้าพูดทางวิทยาศาสตร์มันก็เกิดขึ้นได้ไงสำหรับกาฝากที่ไปติดต้นไม้ใหญ่อะไรแบบ
เป็นไปได้
ครับ
นี้นะคะ